สิ่งที่คนทำงานกลัวไม่ใช่การเปลี่ยนแปลง แต่คือการถูกเปลี่ยนโดยไม่รู้ตัว
Welcome to The LEK-ture Podcast.
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ The LEK-ture รายการที่จะมาพูดคุยเทคนิคการทำงานที่ช่วยให้เรา lead คนได้ Care ลูกค้าเป็น กับพี่เล็กอุบลศรีถาวราภาค่ะ วันนี้พี่เล็กจะนำคำว่าการเปลี่ยนแปลง มาพูดคุยกับคุณผู้ฟังก่อนเข้าเรื่องหลักที่เราจะคุยกัน คำนี้พี่เล็กว่าคนทำงานหลายคนน่าจะคุ้นเคยดีค่ะ เพราะในโลกการทำงานการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตลอดเวลา มีทั้งค่อยๆมาทีละนิดให้เรารู้ตัวก่อน กลับมาตุ้มเดียวแบบไม่รู้ตัว ถ้าเปลี่ยนแต่เรารู้ตัวก่อนเนี่ยไม่น่าห่วงค่ะ ไอ้ที่น่าห่วงเนี่ยคือการถูกเปลี่ยนแปลงโดยไม่รู้ตัว เพราะเมื่อเราไม่รู้ล่วงหน้าเนี่ยไม่ได้มีส่วนร่วม ไม่ถูกอธิบาย สิ่งที่เกิดขึ้นคือรู้สึกกลัว รู้สึกกังวล ไม่มั่นใจอ่ะ บางครั้งก็เกิดความไม่ไว้ใจบริษัท หรือท่านประธานบริษัทหรือว่า CEO ถ้าเปลี่ยนบ่อยแบบเราไม่รู้ตัวไม่ทันได้ตั้งตัว หรือถึงแม้รู้ตัวแต่สื่อสารไม่ดีอาจทำให้เรารู้สึกท้อถอดใจจะลาออกไปเลย บางทีเราก็ไม่ได้อยากลาออกนะ แต่ใจเราไม่ไหวไง ก็เลยต้องหาทางไปพักใจ แล้วก็หาที่หมายใหม่ ซึ่งก็ไม่รู้หรอกว่าที่ใหม่จะเป็นยังไง ไปตายเอาดาบหน้าแล้วกันว่างั้น ส่วนบริษัทพอเราออกอ่ะ ปาก CEO หรือว่าปาก HR อาจบอกว่า no สน no care เพราะมองว่ามีคนที่อยากได้งานเยอะแยะไป คงหาได้ไม่ยาก และการหาคนมาแทนเราอ่ะ บางบริษัทก็มักดึงคนนอกมาโตทับคนเก่าที่เขาควรขึ้น ไม่เห็นค่าคนในอ่ะ แต่กลับชื่นชมคนนอก บอกเลยพี่ได้ยินมานักต่อนักแล้ว ที่เอาคนนอกมาใหญ่มาโตนึกว่าเขาเก่งอ่ะ แต่ท้ายที่สุดไม่ได้เรื่อง คนในอย่างเราที่เคยรักและทุ่มเท พอเจอแบบนี้ก็ไม่ทนหรอก ลาออกสิคะ จะอยู่ไปเพื่อ และท้ายที่สุดพอคนนอกที่เอามาไม่ work ไม่ได้เรื่อง ก็หวนกลับไปนึกถึงคนเก่าอย่างเรา เพิ่งมาเห็นค่าเรามันก็สายไปละ วันนี้พี่เล็กก็เลยอยากชวนคุณผู้ฟังโดยเฉพาะผู้บริหาร หรือ HR ที่อยากเปลี่ยนแปลงเรื่องสำคัญในบริษัท ให้สามารถนำการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ผ่านไปได้โดยที่คนในทีม คนในบริษัทไม่เสียขวัญ ไม่ตื่นตระหนก ไม่เสียกำลังใจไม่ท้อ ด้วยวิธีง่ายๆเป็นแค่ 5 คำจำได้ไม่ยากค่ะ วิธีนี้พี่เล็กกลั่นมาจากประสบการณ์ที่อยู่ HR มาประมาณ 17 ปีเศษ และการเปลี่ยนแปลงที่พี่เล็กเห็นบ่อยนะ เจอบ่อยช่วงทำงาน ก็มีไม่กี่เรื่องหรอกค่ะ ที่พี่เล็กคิดว่าหลายบริษัทน่าจะทำบ่อยเหมือนกัน เรื่องแรกก็คือเปลี่ยนโครงสร้างทีม โยกย้ายคนไปทำอีกงานที่ไม่เคยทำหรือไปอยู่กับทีมใหม่ พี่เล็กมีน้องคนหนึ่งนะคะ โทรมาปรึกษาหลังไมค์เรื่องนี้เลยว่ารู้สึกไม่สบายใจที่บริษัทปรับเปลี่ยนโครงสร้างย้ายตัวเองไปอยู่อีกทีมที่ไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนน่ะ แม้จะอยู่บริษัทเดียวกันน่ะ เคยเห็นหน้าเจอกันบ่อยก็จริงยังไงก็กังวลใจอยู่ดีค่ะ เนื่องจากไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนเลย แถมเพิ่งรู้กระทันหัน ไปทำงานวันแรกไม่รู้จะเริ่มยังไง และรู้สึกงงด้วย ถึงขั้นคิดลบไปเลยว่าเราไม่ดีตรงไหนถึงย้ายเรา ถัดมาเรื่องที่เคยเจออีกก็คือเปลี่ยนหัวหน้าหรือผู้นำทีม แทนคนเก่าที่ถูกเชิญออกแบบฟ้าผ่าไม่มีปี่มีขลุ่ยอ่ะ แถมคนใหม่ที่มาก็ดึงมาจากข้างนอกไม่ใช่คนใน ประมาณว่าผู้บริหารระดับสูงวางแผนกันเงียบกริบ ไม่มีใครได้ข่าวมาก่อนจนน้องๆในทีมขวัญเสีย แล้วผู้บริหารระดับสูงก็มาเรียกน้องๆทุกคนในทีมคุยหลังจากที่หัวหน้าคนใหม่มานั่งแทนที่แล้ว1อาทิตย์อ่ะ ถึงจะบอกแต่บอกช้า พี่ว่ายังไงน้องๆก็มองเบอร์ใหญ่ๆข้างบนไม่ดีไปแล้วล่ะ ดีไม่ดีอาจไม่ไว้ใจบริษัทไปเลย พอเริ่มคิดถึงตัวเองแล้วว่าสักวันเราจะเจอถูกเชิญออกฟ้าผ่าแบบนี้ไหมวะ ต่อมาอีกเรื่องที่เคยเจอและคิดว่าคุณผู้ฟังก็น่าจะเคยเจอเหมือนกัน นั่นก็คือ เปลี่ยนระบบหรือเครื่องมือใหม่ค่ะ ที่พี่เล็กเคยเจอเปลี่ยนระบบจากแมนนวลหรือใช้ Excel ธรรมดามาใช้ระบบ IT ใหม่ เป็นโปรแกรมที่จ้างบริษัทข้างนอกทำให้เชื่อมโยงกันทุกระบบ ยกตัวอย่างง่ายๆในงาน HR นะคะ ไม่ว่าจะในเรื่องของ Organization Chart Recruit Time Attendance หรือที่เรียกว่าบันทึกเวลาเข้าออกงาน Training การประเมินผล การบัตรงานประจำปีเงินเดือน สวัสดิการและสิทธิประโยชน์อื่นๆ บอกเลยว่า ถ้าเปลี่ยนระบบใหม่ในเรื่องพวกนี้เนี่ยหากสื่อสารไม่ดีวางแผนไม่ดีนี่เหนื่อย ปัญหาเยอะนะคะ เพราะอย่าลืมว่างาน HR เกี่ยวข้องกับทุกฝ่ายทุกคนและพวกเขาเนี่ยเป็น user เป็นผู้ใช้ระบบนี้ด้วยอาจทำให้พวกเขาเครียดกดดัน ดีไม่ดีต้านเราได้นะคะในช่วงเวลาที่เปลี่ยนเนี่ยก็สำคัญมาก ช่วงที่ลูกค้าเยอะช่วงทำยอดเนี่ยถ้าไปเปลี่ยนลงระบบช่วงนี้บอกเลยว่าเสียงบ่นหนาหูแน่ เอียปลั๊กก็เอาไม่อยู่นะจ๊ะ เอาล่ะทีนี้มาฟัง 5 คำของพี่เล็กกันเลยค่ะ 5 คำนี้มีนำ บอก ฟัง วาง หนุน เริ่มจากคำแรกก่อนคือนำค่ะ คำนี้สำคัญนะคะ เพราะมันจะช่วยเบิกทางให้เราทำงานง่ายขึ้น ไม่มีแรงต้าน พี่เล็กขอบอกเลยว่าเวลาเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง ให้เรากลับมานั่งคิดนะคะว่าใครบ้าง ทีมไหนบ้างที่เกี่ยวข้องหรือได้รับผลกระทบ ไม่ว่าจะโดยตรงหรือโดยอ้อมในสิ่งที่เราจะเปลี่ยน ลิสต์รายชื่อมาเลยค่ะ เอาตัวแม่ของทีมมาเลย หรือเลือกคนที่เสียงดัง หรือเด็กๆในทีมเชื่อฟังที่สุดมาสัก 1-2 คนต่อทีม หรือเลือกตัวแม่ของทีมมาแค่คนเดียวก็ได้ค่ะ เอาพวกเขาเหล่านั้นล่ะค่ะมาช่วยนำเรา บางคนอาจเรียกว่า Change Agent จำคำนี้ไว้นะคะ เพราะเดี๋ยวพี่เล็กอาจจะพูดเป็นระยะ เพราะถ้าคนกลุ่มนี้เชื่อเราเข้าใจเรา เขาจะช่วยพาทุกคนในทีมของเขาเชื่อและตามเราได้ง่ายขึ้นค่ะ ทีนี้คำที่สองคือบอก พอเรา list รายชื่อคนที่จะเป็น Change Agent มาช่วยนำสมาชิกทีมของพวกเขาให้เปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เราต้องการได้แล้วอ่ะ ก็บอกหรือที่หลายคนอาจจะเรียกว่าสื่อสารนั่นแหละ โดยนัดเวลาพูดคุยตัวต่อตัวหรือเชิญประชุมพร้อมกันทีเดียวก็ได้ค่ะ แต่สำหรับพี่เล็กนะ พี่เล็กจะทำสองอย่างเลย ทั้งลงไปพูดคุยตัวต่อตัวกับประชุมพร้อมกัน โดยที่พูดคุยตัวต่อตัวเนี่ยพี่เล็กลงไปที่แผนกเขาเลยนะคะ จะขอช่วยเขาอ่ะอย่าเจ้ายศเจ้าอย่างค่ะ เชิญเขาพูด เชิญเขาขึ้นมาพบเราเด็ดขาดนะคะ ให้เกียรติเขาหน่อย ถึงแม้ว่าเขาจะอายุน้อยกว่าเราอ่ะ ตำแหน่งน้อยกว่าเรา แต่พี่ก็ลงไปนะ ถือว่าได้ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนเขาและน้องๆเขาไปด้วย เพราะพี่เล็กอยู่ HR ไง แต่การลงพื้นที่เนี่ยบอกเลยว่าเราต้องทำสม่ำเสมอนะคะ ไม่ใช่ว่าลงไปเฉพาะเวลามีเรื่องเดือดร้อน มีเรื่องขอให้ช่วย ไม่งั้นน่ะเขาจะว่าได้นะคะว่าไม่มีปัญหาไม่ลงมาหาหนูหรอก แบบนั้นน่ะไม่ได้ใจค่ะ ยิ่งคนไหนที่แรงๆดูแล้วอาจพูดยากนิดนึงอ่ะหรือเข้าใจอะไรยากพี่จะลงไปคุยตัวต่อตัวก่อนเลย หรือบางคนอาจจะเรียกว่าล็อบบี้นั่นแหละ แต่พี่เล็กมักไม่ชอบใช้คำว่าล็อบบี้สักเท่าไหร่ เพราะพอพูดว่าล็อบบี้เนี่ย คน อาจรู้สึกมองว่ามันเป็นภาพลบ เพราะคนที่เราไปล็อบบี้คือพวกขาใหญ่พวกอิทธิพล พวกเจ้าปัญหาไม่ค่อยน่ารัก เลยถึงไปล็อบบี้เขาหลังบ้านก่อน เพราะถ้าเราไม่ไปคุยตัวต่อตัวให้เข้าใจก่อนเนี่ยจู่ๆมาสื่อสารในที่ประชุมพร้อมกันทีเดียวอาจตายได้นะคะ ถ้าเขาเข้าใจยากหรือเข้าใจไปอีกมุมและแย้งขึ้นมา ว่าของเก่ามันดีอยู่แล้วยุ่งยากเสียเวลา เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า ยิ่งถ้าคนคนนั้นที่พูดเป็นอะไรที่ขาใหญ่ เพื่อนเกรงใจ ก็พาให้ยกมือเห็นด้วยตามเขาไปหมด ไม่กล้าแหย้งไม่กล้าขัดค่ะ และสิ่งหนึ่งที่พี่เล็กจะขอเตือนว่าการสื่อสารเรื่องสำคัญแบบนี้อย่าใช้การพิมพ์ หรือส่งทางไลน์ทางอีเมล หรือโน้ตน้อยบอกที่โต๊ะเด็ดขาด เพราะการเขียนน่ะมันอาจจะสื่อสารได้ไม่ละเอียดได้ดีเท่าพูดค่ะ ภาษาก็อาจเข้าใจยากไม่เหมือนกับพูด และเวลาลงไปพูดแบบ face to face หรือว่าตัวต่อตัวซึ่งหน้าเนี่ย เราจะได้เห็นสีหน้าได้ฟังน้ำเสียงคำพูดเขาด้วย จะได้จับความรู้สึกเขาได้ที่สำคัญการที่เราลงไปหา มันก็แสดงถึงการที่เราให้เกียรติเขานะคะ ทีนี้ประเด็นที่เราจะบอกเขาเนี่ย เราจะบอกอะไรบ้าง ก็บอกไปตรงๆเลยค่ะว่าเราจะเปลี่ยนอะไร และเพราะอะไรถึงเปลี่ยน ก็อธิบายไปว่าของเก่ามันไม่ดีไม่ work ไม่โอเคตรงไหน pain point หรือปัญหามันเกิดอะไรขึ้น ถ้ามี Data ข้อมูลตัวเลขที่เรียกว่าข้อมูลเชิงสถิติได้ยิ่งดีเลยค่ะ แสดงให้เห็นว่าปัญหานี้ไม่ได้เกิดจากความรู้สึกของเรา เราไม่ได้พูดขึ้นมาลอยๆ มีหลักฐานให้เห็นเชิงประจักษ์ที่สำคัญนะคะ ถ้าเปลี่ยนแล้วมันดีกับพวกเขายังไงให้บอกไปเลยค่ะ เน้นผลดีต่อพวกเขานะคะ อย่าเน้นผลดีต่อเรา เพราะถ้าเราไปเน้นว่าถ้าเปลี่ยนเนี่ยทำให้งานที่เราทำอยู่คล่องตัว ทำงานได้เร็วขึ้น โดยที่เขาไม่เห็นข้อดีหรือประโยชน์ที่เขาได้รับอ่ะ มีแต่ไปเพิ่มภาระให้เขาเนี่ย เสียงในหัวของเขาจะผุดขึ้นมาทันทีว่า อ๋อ ทำเอาหน้า ทำเพื่อตัวเอง จะเอาผลงานละสิ การบอกตัวต่อตัวแบบรายคนน่ะ ไม่จำเป็นต้องบอกทุกคนที่เรา list รายชื่อก็ได้นะคะ เลือกบอกคนสำคัญ Key person ที่คนอื่นๆนับถือเกรงใจ พูดแล้วทุกคนเห็นด้วย จากนั้นก็เชิญทุกคนที่เรา list รายชื่อนั่นแหละ เข้าประชุมพร้อมกันเพื่อบอกอย่างเป็นทางการตามที่พี่เล็กพูดไปตะกี้ได้แก่เปลี่ยนอะไร เพราะอะไรถึงเปลี่ยน เปลี่ยนแล้วดีกับทุกคนยังไง การเรียกประชุมทีม Change Agent เนี่ย เรียกเขามาฟังเราก่อนเนี่ยจะดีกับเราตรงที่พอเขาเข้าใจแล้วเขาจะได้ไปสื่อสารต่อ เป็นกระบอกเสียงช่วยนำเราอีกแรง จากนั้นเราค่อยสื่อสารภาพใหญ่ให้รู้กันทั่วทั้งบริษัทค่ะ ถัดไปคำที่3คือฟังค่ะ ฟังเขาให้เยอะนะคะ ด้วยการเปิดโอกาสให้ Change Agent ทุกคนเนี่ยได้พูดหลังจากที่เราบอกเขาไปแล้ว ว่าท่านไหนอยากเห็นอะไรหลังจากที่เราเปลี่ยนระบบนี้ อยากมีข้อเสนอแนะหรือแสดงความเห็นอะไรเพิ่มเติมไหมคะ หรือรู้สึกห่วงในประเด็นไหนอยู่บ้าง ใช้คำว่ารู้สึกห่วงดีกว่านะคะ อย่าใช้คำว่ารู้สึกกังวลรู้สึกกลัวค่ะ เพราะคำว่าถ้าไหนรู้สึกกังวลรู้สึกกลัว ฟังแล้วมันออกไปในทางลบอะ บางคนที่คิดมากเขาจะไม่กล้ายกมือ เกรงว่าคนอื่นจะมองว่าเป็นตัวถ่วงอยู่แต่ใน comfort zone กลัวอยู่ได้ ใช้ว่ารู้สึกห่วงเนี่ยเป็นภาพที่มองแล้วบวกกว่าค่ะ การถามแบบนี้เราจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม เวลาไปวางแผนจะได้รอบคอบหรือครอบคลุมมากขึ้นค่ะ เพราะบางประเด็นบางปัญหาเราอาจรู้ไม่หมด เราไม่ได้อยู่หน้างานแบบพวกเขา และถ้าอยากได้ข้อมูลมากกว่านี้ก็อาจมีช่องทางให้พนักงานทุกระดับ ทุกคนเนี่ยได้มีส่วนร่วมแสดงความเห็นมาได้ค่ะ ต่อมาคำที่4คือวางค่ะ วางในที่นี้คือวางแผนให้ชัด และแจ้งให้ทุกคนทราบ หลายครั้งนะคะที่เวลาเราจะเปลี่ยนอะไรสักอย่างอะแล้วทีมหรือทุกคนที่เกี่ยวข้องอะท้อ ไม่ใช่เพราะเขาไม่อยากเปลี่ยนนะ แต่เพราะเขาไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรก่อนหลัง การมี roadmap หรือไทม์ไลน์ชัดๆว่าจะทำอะไรในแต่ละ step ในแต่ละ step step 1 2 3 4 5 และแต่ละ step เนี่ยทำเมื่อไหร่อ่ะแล้วก็แจ้งให้ Change Agent ทราบเนี่ยเพื่อพวกเขาจะได้รับรู้แล้วก็วางแผนการทำงานในทีมของพวกเขาต่อได้ไม่ให้เกิดปัญหาหน้างาน ถ้าจะให้ดีอ่ะก็ให้ดึง Change Agent เนี่ยมามีส่วนร่วม ในการวางแผนได้เลยค่ะ เพราะพวกเขาอยู่หน้างาน เขาจะรู้ว่าแต่ละ step เนี่ยควรเริ่มเมื่อไหร่ถึงจะเหมาะ จะได้ไม่กระทบหน้างาน พี่เลยขอยกตัวอย่างนะคะ จะได้เห็นภาพชัดๆ เช่น ถ้าเราจะเปลี่ยนระบบ IT ใหม่อะ step แรกนะคะ ให้ Change Agent เนี่ยสื่อสารให้น้องๆในทีมทราบหลังจากที่เราบอกเขาอย่างชัดเจนแล้วเนี่ยให้เวลาเขานิดนึง step ที่2ก็ให้เขาจัดคนมาเรียนรู้ระบบใหม่ ข้อนี้แหละ ถ้าเราดึงเขามามีส่วนร่วมในการวางแผนแล้วจะดีมาก ได้ไม่เกิดปัญหา เพราะบางทีเนี่ย เขาอยากให้ความร่วมมือนั่นแหละ แต่ไม่สามารถจัดคนได้ เพราะหน้างานยุ่งโดยเฉพาะช่วง High Season เดือนที่ลูกค้าเยอะ ดีไม่ดี จะได้วางแผนออกมาหลาย แบบด้วยกัน อย่างเช่น แบบแรกก็สอนใน Classroom ก่อน ส่งพนักงานมาเท่าที่มาได้ ส่วนที่เหลือ ก็เข้าไปเรียนใน e-learning นะคะ ของบริษัท ก็เป็นช่องทางให้อีกแบบนึง หรือก็อันสุดท้ายก็ให้ทีมงานลงไปสอนน้องหน้างานเสริมให้ด้วยสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจ นะคะ เขาจะได้รู้สึกไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าเราช่วยเขาอย่างเต็มที่ ส่วน step 3ก็เริ่มทดลองใช้กับงานจริงบางส่วนหลังจากที่เขาเข้าใจแล้ว หลังจากที่ไปสอนเนี่ย step ที่4ก็รับฟังปัญหาหลังทดลองใช้บางส่วนเพื่อนำมาปรับ พอ step ที่5ก็ใช้เต็มระบบเลย โดยแต่ละ step ก็บอกช่วงเวลาให้อย่าง ชัดเจน พี่เล็กบอกเลยค่ะว่าถ้าแผนเราชัดแบบนี้มันจะช่วยลดความกังวลลดแรงต้าน เพราะพวกเขาจะรู้สึกว่าเราไม่ทอดทิ้ง เราไม่โยนให้เขาทำอย่างเดียว พี่เล็กเคยเจอน้องที่สนิทบ่นให้ฟังค่ะว่าบริษัทเขาเนี่ยพอจะเปลี่ยนระบบงานนะ ก็แค่โยนโจทย์ให้อ่ะ ที่เหลือก็ไปจัดการบริหารเอง ปล่อยให้ทำงานตามมีตามเกิด เพราะถือว่าเป็นหน้าที่ของคุณ ถ้าไม่เปลี่ยนทำไม่ได้ ก็เอามาพิจารณาประเมินผลสิ้นปี แบบนี้พี่เล็กว่าดูโหดไปหน่อยนะ อาจทำให้คนทำงานเครียด พอทำไม่ได้ก็ท้ออีก ดีไม่ดีบริษัทอาจเสียคนเก่งไปโดยไม่รู้ตัวค่ะ สุดท้ายคำที่5คือหนุนค่ะ จำไว้นะคะว่าการเปลี่ยนแปลงจะสำเร็จได้อยู่ที่ทุกคนค่ะ ถึงผู้บริหารจะเก่งแค่ไหนถ้าเด็กๆทุกคนในบริษัทไม่เอาด้วยก็ไปไม่รอดนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าหนุนอย่าทิ้งนะ เพราะคำนี้ของพี่เล็กหมายถึงแรงหนุนระหว่างทางค่ะ ที่ทำให้คนทำงานรู้สึกไม่ถูกทอดทิ้ง รู้สึกฮึกเหิมมีกำลังใจอยากไปต่อ ยกตัวอย่างเช่น คอยติดตาม คอยช่วยเหลือ ใช้คำชื่นชมเล็กๆ อาจเป็นข้อความขอบคุณ จะเขียนเป็นการ์ดวางไว้ที่โต๊ะทำงาน หรือส่งเป็นข้อความทางไลน์ทาง SMS ก็ได้นะคะ หรือพาไปเลี้ยงข้าวเมื่อครึ่งทางแรกสำเร็จ หรือ CEO ลงพื้นที่ขอบคุณถามไถ่ให้กำลังใจ พยายามให้ทุกคนได้รับแรงหนุนนี้ทั่วถึงนะคะ อย่าเลือกทำแค่บางคนบางทีมเด็ดขาด เดี๋ยวเกิดอาการน้อยใจกลายเป็นเรื่องใหญ่โตอีก และพอวันสุดท้ายวันที่โครงการสำเร็จก็ไม่ลืมที่จะฉลองอีกครั้งหนึ่ง แรงหนุนที่เลือกใช้เนี่ยก็เลือกให้ดีนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้เงินเสมอไป ที่เรียกว่าเลือกใช้เงินเฉพาะเรื่องใหญ่ๆสำคัญ เพราะถ้าใช้เงินพร่ำเพรื่อจะทำให้ เด็กๆในทีมเสพติดเงินค่ะไม่เห็นเงินก็ไม่ทำแล้วคราวหลัง ยิ่งถ้าเคยได้เงินเยอะแล้วมาได้เงินน้อย หรือเคยได้เงินแล้วมาไม่ได้เนี่ย รอบหน้าพอจะเปลี่ยนอะไรขึ้นมาอีกก็ยากและไม่อยากทำ เกิดอาการเอื่อยเฉื่อยขึ้นมาทันที ก็ลองนำ5คำนี้ของพี่เล็กไปใช้ดูนะคะ การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องน่ากลัวค่ะ ถ้าเรารู้วิธีพาคนไปด้วยกัน แค่จำ5คำนี้ของพี่เล็กและนำไปทำ นั่นก็คือนำบอกฟังวางหนุนเพราะทุกคนในทีมไม่ได้ท้อเพราะการเปลี่ยนแปลง แต่ท้อเพราะเขาไม่รู้ว่าทำไมต้องเปลี่ยน เปลี่ยนแล้วดีกับเขายังไง แล้วต้องทำอะไรบ้าง และช่วงที่ทำจะมีใครอยู่ข้างๆไหม วันนี้ก่อนจากกันพี่เล็กก็เลยจะขอเลคเชอร์สรุปสิ่งที่เราได้พูดคุยกันอีกครั้งว่า ถ้าเราในฐานะผู้บริหารหรือ HR หรือไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งอะไรในบริษัท และอยากเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง ที่เราเห็นว่าถ้าเปลี่ยนแล้วดีอะและอยากให้สิ่งที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยสำเร็จในแบบที่ทุกคนในทีมไม่ท้อ อยากที่จะเดินต่อไปด้วยกัน ให้นำ5คำของพี่เล็กไปใช้ดูค่ะ 5คำที่ว่านี้มีนำบอกฟังวางหนุน เริ่มจากคำแรกนำค่ะ คือหาคนช่วยนำ หรือที่หลายคนเรียกว่า Change Agent โดยเลือกตัวแทนจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจากทุกฝ่ายที่ได้รับผลกระทบที่คิดว่าจะเป็นกระบอกเสียงให้เราได้ คำที่2คือบอกค่ะบอกคนที่จะเป็นกระบอกเสียงให้เรานี่แหละ Change Agent นั่นแหละ ให้เขาเข้าใจก่อนว่าจะเปลี่ยนอะไร ทำไมต้องเปลี่ยน เปลี่ยนแล้วพวกเขาได้อะไร เพื่อให้เขาไปช่วยสื่อสารเป็นกระบอกเสียงให้ ในระดับหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องสื่อสารให้คนทั้งบริษัทรับรู้ร่วมกันอย่างทั่วถึงด้วยค่ะ คำที่3ฟังค่ะ ฟังเสียงจากคนที่เป็นกระบอกเสียงให้เรานี่แหละ เพราะคนพวกนี้ที่เราเลือกมาเป็น Change Agent เนี่ยเขามักจะรู้ปัญหาหน้างานจากน้องๆดีว่ามี pain point อะไรบ้าง และเขาอยากเห็นอะไรหลังการเปลี่ยนแปลง เปิดโอกาสให้เขาได้พูดเยอะๆค่ะ ได้แสดงความเห็นได้เลย เพราะการที่เราฟังเขา เขาจะรู้สึกดีว่าเราให้เกียรติเขา เราเห็นเขาสำคัญ หรือถ้าเราอยากได้ข้อมูลเยอะๆจริงๆจากคนทำงานทุกระดับ ก็เปิดช่องทางให้ทุกคนได้มีโอกาสเขียน pain point ที่เขาเจออยู่จริง หรือแสดงความเห็นมาได้ว่าอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นแบบไหนก็ดีนะคะ บ่งบอกว่าเราฟังทุกคนทุกระดับ คำที่4คือวางค่ะ นั่นก็คือวางโรดแมปและไทม์ไลน์ให้ชัด ให้ทุกคนได้รับรู้จะได้ไม่รู้สึกสับสน หรือรู้สึกว่าผลักภาระโยนงานมาให้เขาทำ และอย่าลืมนำสิ่งที่ได้จากการฟังมาพิจารณาในการวางโรดแมปด้วยนะคะ เพื่อจะได้ครอบคลุมครบถ้วน แล้วก็จัดการทำให้ได้ตามแผนค่ะ ทีนี้คำที่5ก็คือหนุน หนุนเสริมระหว่างทางเช่น ติดตามช่วยเหลือชื่นชม หรือฉลองความสำเร็จเล็กๆ เพื่อเติมกำลังใจให้ทีมไม่ท้อ ให้ทีมอยากไปต่อแล้วค่อยฉลองใหญ่เมื่อปิดโครงการค่ะ ถ้าจะใช้เงินมาเป็นตัวหนุนก็ต้องพิจารณาให้ดีนะคะ ระหว่างทุกคนในทีมจะเสพติดคำว่าเงินค่ะ และขอให้จำคำพี่เล็กไว้นะคะว่าการเปลี่ยนแปลงไม่น่ากลัวเท่ากับการเปลี่ยนโดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นหากเราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงในแต่ละเรื่องสำเร็จแถมยังรักษาใจทีมไว้ได้ ก็ให้ใช้นำบอกฟังวางหนุน เป็นเครื่องมือในการพาทีมให้พวกเขาเกิดความรู้สึกมั่นใจปราศจากความกลัว เพราะมีคนอยู่เคียงข้างและพร้อมจะก้าวเดินไปกับเรา ถ้าวันนี้คุณผู้ฟังกำลังจะเปลี่ยนแปลงเรื่องที่คิดว่าสำคัญต่อบริษัท และอยากรู้ว่าจะสื่อสารยังไงให้ทีมไม่ท้อ ให้ทีมอยากมีส่วนร่วม เดินไปด้วยกัน หรืออยากได้คำปรึกษาคำแนะนำเพิ่มเติมจากพี่เล็ก ก็ inbox ทักขอ คำปรึกษาพี่เล็กมาได้ทางเพจ The LEK-ture นะคะ แล้วกลับมาพบกับ The LEK-ture กับพี่เล็กกบลศรีถาวราภากันใหม่ในตอนต่อไป วันพฤหัสบดีหน้าเวลาเดิม วันนี้สวัสดีค่ะ